เราอยู่ที่โครงการ The Sky Home Village by the Tree Home ค่ะ เป็นโครงการทำเลดี อยู่ใกล้หัวหินเพียง 15 นาทีเท่านั้น ขนาดบ้านเป็นขนาด 110 ตารางเมตรค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ บรรยากาศภายในบ้าน ห้องนั่งเล่นที่โปร่งสบาย เดินเข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับโซน coffee bar ค่ะ ที่ทางโครงการเนี่ย built-in ทั้งตู้ ทั้งชั้นวางของไว้ให้ ส่วนโซนภายในตัวบ้านก็จะมีพื้นที่กว้างพอที่จะให้ปรับแต่ง ตัวห้องนอนจะ built-in ตู้และเตียงและแอร์มาให้ ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็ยังให้ตู้และเตียง พร้อมแอร์มาให้ครบเหมือนกันค่ะ ห้องต่อไปเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ จะปรับแต่งตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้เลย เรามาดูบรรยากาศนอกบ้านกันค่ะ ทางโครงการมีสนามหญ้าและต้นไม้ใหญ่ อยู่ในพื้นที่ที่กว้างขวางมากพอที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ผ่อนราคาสบายกระเป๋าเพียงเดือนละ 5,900 บาท โครงการมีโปรโมชั่นพิเศษ อยู่ฟรี 1 ปีด้วยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ The Sky Home Village by the Tree Home ค่ะ